สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ วันนี้พามาไหว้พระที่ วัดมหาธาตุ อยู่ที่อยุธยาแล้วนี่เองครับ ก็ เป็นวัดที่เก่าแก่มานานนะครับ สำหรับประวัติวัดมหาธาตุเนี่ยบอกว่าสร้างขึ้นในสมัย สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพะงั่ว ช่วงปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ในตอนนั้น สร้างยังไม่เสร็จดี พระองค์ก็เสด็จสวรรคตก่อน หลังจากนั้นก็มีการสร้างต่อเติมจนกระทั่งมาเสร็จในสมัยสมเด็จพระราเมศวร โดยพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ สร้าง พระปรางค์ประธานและอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ใต้ฐานพระปรางค์ ประธานของวัดในช่วงปี พศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ในสมัยนั้นวัดมหาธาตุถือว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองเลยก็ว่าได้ เพราะมักจะมีการจัดพระราชพิธีต่างๆขึ้น ที่นี่ อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สำคัญขึ้นที่นั่น ก็คือ พระศรีศิลป์และจหมื่นศรีสรรักษ์ ใช้เป็นที่ซุ่มพลก่อนจะยกพลเข้าจับกุม สมเด็จพระศรีเสาวภาค และด้วยความที่วัดนี้เป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชฝ่าย คามวาสีด้วยทำให้มีการก่อสร้างและดูแลอยู่ตลอดเวลา อย่างช่วงหนึ่งยอดพระปรางค์พังลงมาจนเกือบครึ่ง และมีการต่อเติมบูรณะใหม่ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วง เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง คือปีพศสองพันสามร้อยสิบ วัดแห่งนี้ถูกทำลายจนเหลือซาก เหลือเพียงซากปรักหักพัง แล้วก็ถูกทิ้งร้างไว้นานหลายร้อยปีนะครับ เข้ามา จุดแรกก็จะเป็น เศียรพระในรากต้นโพ นะ ใครไป วัดมหาธาตุแล้วไม่ได้ถ่ายรูปจุดนี้ แสดงว่ายังไปไม่ถึงนะครับ เพราะที่นี่คือจุดเด่นที่ต้องมาเช็คอินกันเลย ว่ากันว่าสาเหตุที่เศียรพระมาอยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้อาจเป็น เพราะว่าเศียรพระอาจจะหักลงมาในสมัยกรุงแตก เป็นจังหวะเดียวกับที่ต้นโพงอกงามเจริญขึ้นมาพอดีทำให้รากไม้ขึ้นปกคลุมกลายเป็นภาพที่ทุกเห็นใน ปัจจุบัน เอ่อ เนื่องจากเป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะครับ ก็ ผู้เข้าชมก็คนไทยเสียสิบบาทครับ คนต่างชาติก็ก็จะเสีย มากหน่อย แต่ลุงฐาจำไม่ได้ว่า ว่าเสียเท่าไหร่ นะครับ วันที่ลุงฐาไปก็ มีนักท่องเที่ยว เป็นทัวร์มานะก็มากันเยอะเลยเชียว ทั้งชาวจีนชาวยุโรปนะครับ เท่าที่มอง สังเกตรูปพรรณสันฐานนะ สิ่งปลูกสร้างภายในวัด นะครับ อย่างที่สองก็คือพระปรางขนาด พระปรางประธานขนาดใหญ่ ปัจจุบันพระปรางประธานนี้พังทลายลงมาแล้ว ทำให้ไม่เห็น ความงามในอดีตได้อย่างครบถ้วน แต่ครั้งหนึ่งเคยมีราชทูตลังกามาเยี่ยมชมวัดแห่งนี้และบอกไว้ว่า บริเวณฐานพระปรางมีรูปสิงห์ มีรูปสิงโต หมี หงส์ นกยุง กินนร โค สุนัขป่า กระบือ มังกร ประดับอยู่ โดยอาจจะสื่อถึงสัตว์ป่าในป่าหิมพานต์รอบเชิงเขาพระสุเมรุ และในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุได้มีการย้ายไปประดิษฐานที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครตั้งแต่ปี พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะครับ ก็ถูกย้ายไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์แล้ว นอกจากนั้นก็มีพระปรางขนาดกลางจะอยู่บริเวณด้านนอกของวิหารคด และที่วิหารคดนี้ ก็จะอยู่รอบพระปรางองค์ใหญ่อีกที โดยภายในพระปรางขนาดกลางจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เรือนแก้วซึ่งเป็นภาพตอนหนึ่งในพุทธประวัติ ต่อมานะครับ ใน ประวัติบอกว่า ตำหนักตำหนักสมเด็จพระสังฆราช ตำหนักนี้อยู่บริเวณพื้นที่ว่างทางด้านทิศตะวันตก ว่ากันว่าสมัยก่อนเป็นตำหนักที่สวยงามมาก ทำจากไม้สลัก ลวดลายอย่างสวยงามและปิด ด้วยทอง นอกจากนี้ยังมีม่านฟักม่านปักทอง พื้นพรม แล้วก็มี เชิงเทียนทองเหลืองและระย้าสำหรับแขวนเพดาน แต่ปัจจุบันของเหล่านั้น พังเสียหายหมดแล้วจากที่ ตอนที่เสียกรุง ศรีอยุธยา ครั้งที่สองนะครับ เหลือเพียงซากปรักหักพังให้เราได้เห็นกันเท่านั้น ต่อมาครับมีบอกว่าเจดีย์แปดเหลี่ยม เจดีย์แปดเหลี่ยมของที่นี่ มีความพิเศษมากเพราะว่าในจังหวัดอยุธยามีแค่วัดนี้เท่านั้นที่มี เจดีย์แปดเหลี่ยมโดยชั้นบนสุดประดิษฐานด้วยพระปรางขนาดเล็ก อันนี้คือประวัติ วัดมหาธาตุพอสังเขป นะครับ ก็ ถ้าดูจาก ร่องรอย ของซากปรักหักพังแล้วก็ สมัยก่อนต้องยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ บริเวณโดยรอบก็ ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นกว้างกว้างขวางมากนะอยู่ติดกันหลายวัดครับสำหรับที่นี่ เอ่อถ้าใครขับรถไปที่จอดรถก็จะ ค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ <laughs> ลุงถาก็ จอดริมถนนครับ จอดริมฟุตบาท นะจอดที่ ที่เขาให้จอดได้นะครับจอดริมฟุตบาท แล้วก็ เดินเข้าไป ข้างในแทนนะครับ ตรงนี้บอกว่าเป็นพระอุโบสถ นะก็เหลือเพียง เพียงที่เห็นนะครับ พระอุโบสถก็ เหลือเพียงที่เห็นก็ สงคราม นะเป็นสิ่งที่ ไม่ดีเลย นะครับ มีแต่ทำลาย อันนี้เป็น เป็นวัตถุนะครับ ที่ ที่เราเห็นได้ เชื่อว่า ในบริเวณนี้ ชีวิตบรรพบุรุษ คือชีวิตผู้คนซึ่งเป็นบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ย คงจะสูญเสียอยู่เป็น จำนวนมาก นะเพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่อยากให้มีที่ไหนเกิดสงครามขึ้นนะครับอยากให้มีแต่ความ สงบสุขแล้วก็ช่วยกันพัฒนา สิ่ง ต่างๆที่ ชนชาตินั้นเคารพ นับถือ นะให้ สวยงามไว้ให้ลูกหลาน รุ่นต่อๆไปได้ ได้ชมได้ศึกษา ความเป็นมาก็จะได้ทราบประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษเราว่า ว่าเป็นยังไงบ้างในยุคเขา เหล่านั้น นะครับ นะครับมีแต่ผลของสงครามก็มีแต่ ความเสียหาย ทั้งนั้นแหละ นะครับ โดยรอบก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ ซึ่งก็ แตกหักเสียหายแหละนะครับ เรียงรายอยู่นะ อันนี้เข้าใจว่า เป็น วัสดุหรือเป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นของพระพุทธรูป เป็นหิน ที่ ใช้ก่อสร้าง พระปรางค์มณฑป อะไรต่างๆนะครับ ที่แตกหักเสียหายแล้วก็ ทางกรมศิลปากรก็ได้เก็บมา รวบรวมไว้ ไว้ก่อน นะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าอาจจะ ต้อง ต้องศึกษาเพิ่มขึ้นว่าหิน ที่แตกหักเสียหายเหล่านี้ เดิมทีเขาอยู่ตรงไหน นะเพื่อที่จะปฏิสังขรณ์ให้ ให้ใกล้เคียงกับ กับของเดิมให้มากที่สุด ที่วัดมหาธาตุนี้ก็ค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็อากาศจะร้อนหน่อยครับ ก็เพราะฉะนั้นติดร่มกันแดดไปไปด้วยก็จะดีนะครับ หรือไม่ก็ มีหมวก นะครับ ติดไปเพื่อกันแดด ก็ก็ ก็จะดีกับตัวเราเตรียมน้ำไปด้วยนะครับ น้ำดื่มสะอาดสะอาดสักขวดหนึ่ง ได้จิบระหว่างเดิน เดินเที่ยวชม ถ้ามีเพื่อนไปด้วยก็จะมีคนคุยด้วยหน่อย <laughs> นะครับ แต่ลุงถาไปคนเดียวก็ก็ก็ ก็พูดคุยกับคนอื่นเรื่อยไปครับ ตอนนี้ก็มีการ ตัดหญ้าเพื่อที่จะปรับปรุง ภูมิทัศน์ให้สวยงามยิ่งขึ้น นะครับ รอบๆนอกนี้ยังเห็นเป็นถนนรอบนะครับ ก็จะมีรถราวิ่งกันให้ขวักไขว่แหละครับ ส่วนใหญ่ฝรั่งที่ไป หรือชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่มา เที่ยวชมโบราณสถาน ในประเทศไทยเนี่ยเขา เขาจะชอบไปตอนเย็นนะครับเพราะว่าอากาศไม่ร้อนหนึ่งแหละ สองก็คือ เอ่อ ทางสถานที่ก็มีการประดับโคมไฟต่างๆให้สามารถเที่ยวชมได้ในยามค่ำคืน นะครับซึ่ง จะสวยงามมากครับ ลุงถาขอเข้าร่มแป๊บหนึ่ง <laughs> ร้อนครับ พอได้อาศัย <laughs> ร่มไม้ แต่ร่มไม้ก็อยู่ตรงตรงสนามหญ้านะครับ จริงๆก็ ก็ไม่ควรเดินออกนอกเส้นทางที่เขากำหนดไว้ให้ นะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับ <laughs> แต่ว่ามันร้อนจริงๆครับ ก็ต้องขออภัย <laughs> มันร้อนจริงๆ อันนี้ก็ใกล้จะถึง ใกล้จะรอบแล้วครับ น่าจะรอบบริเวณวัดแล้ว ข้างบนนี้ก็จะมี ลุงถาไม่มั่นใจว่าเป็น เป็นสถานที่ก่อสร้างอะไรนะครับแต่ว่า ก็มีคล้ายๆเสา เสาค้ำหลังคาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเข้าใจว่าเมื่อก่อนน่าจะมีหลังคานะครับแล้วก็มีเสา ขนาดใหญ่ ค้ำหลังคาไว้นะ ตรงที่ พระปรางประธาน นะครับแต่ว่า ก็เหลืออย่างเท่าที่เห็นเนี่ยครับ คือก็น่าเห็นใจครับว่า บูรณะได้ขนาดนี้ก็ ก็เก่งมากนะครับเพราะว่า หลังสงครามเนี่ย วัดถูกทิ้งร้างไว้ ตั้ง เป็นร้อยปี นะเป็นหลายร้อยปี ถึงมาบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ ก็คงเสียหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง พระเศียรพระพุทธรูปครับที่อยู่ใต้ในในต้นโพ นะที่เข้ามาตอนแรก เนี่ยเป็นเป็นเป็นผนังอยู่นะครับแล้วก็มีต้นต้นโพ เกาะอยู่ที่ผนังแล้วก็มีเศียรพระพุทธรูป อยู่ในต้นโพ นะก็เป็น จุดเช็คอินแล้วครับนักท่องเที่ยวมาก็จะถ่ายรูปก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยตักเตือนนะครับว่าให้ ให้ถ่ายในบริเวณเขตที่กำหนดให้ นะเพราะว่านักท่องเที่ยวบางทีเขาก็ไม่ทราบนะ เขาก็ไป ปีนไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับเพราะว่าเป็น วัด นะครับเป็นพระพุทธรูปที่ ประชาชนชาวไทยเรา หรือชาวพุทธให้ความ เคารพนับถือ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการ ลบหลู่ทางศาสนาหรือสัญลักษณ์ทางศาสนา ผู้คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เห็นเข้ามาเป็นทัวร์วันที่ลุงถาไปเป็นทัวร์เต็มเลย มี ทั้งยุโรปมีทั้ง จีนญี่ปุ่น นะฟัง ฟังที่เขาคุยกัน นะครับ เป็นโอ้คนอินเดียก็มีครับอินเดียก็เยอะครับ คือบริเวณทางด้านหน้าทางเข้าเนี่ยก็จะมีแผนผัง แล้วก็มี รูปภาพ นะครับให้ อธิบาย ถ้าให้สนุก นะครับก็ไปศึกษา แผนผังนี้ก่อนนะครับแล้วก็ จะได้รู้ว่า อะไรตรงไหนเขาเรียกว่าอะไรนะเราค่อยเข้าไป ดูทีละอันทีละจุด ช้าๆแบบไม่ต้องรีบ นะก็จะได้เห็น ความลึกซึ้งของศิลปะ ในสมัยโบราณซึ่งบรรพบุรุษเรา สร้างไว้ให้ชม ใกล้ๆกันครับตรงทางออกอะลุงถามาตรงนี้เขาเรียกวัดนก แต่ก็ หาประวัติไม่เจอครับ แต่เขียนป้ายบอกว่าวัดนก นะก็จะมีเข้าใจว่าเป็น เป็นโบสถ์ นะตรงนี้เข้าใจว่าเป็นโบสถ์ ก็มี มีทางขึ้น นะครับ อยู่ติดกันกับ วัดมหาธาตุเลยครับ แต่แต่อยู่นอกรั้วครับนอกรั้วของวัดมหาธาตุ เนี่ยครับข้างในก็ ลุงฐาก็ ก็เลยเดาว่าเป็นน่าจะเป็นโบสถ์หรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่ใจ นะครับเพราะว่า ก็ไม่ได้มีคำอธิบายแล้วก็ ที่ลุงฐาดู ค้นหาใน Google ใน YouTube อะไรพวกนี้นะฮะก็ ไม่พบประวัติครับ ถ้าท่านไหนมี พอมีประวัตินะครับก็ ก็คอมเมนต์มาหน่อยก็ดีนะครับ จะได้เป็น เอ่อ เป็นการเผยแผ่ความรู้ให้กับผู้ที่ท่านผู้ที่เข้ามาชม นะครับแล้วจะได้รู้ ว่าตรงนี้คืออะไรมีความสำคัญทาง ประวัติศาสตร์มายังไง ตรงนี้เป็นร้านค้าที่ รอบๆวัดครับก็ขายของที่ระลึกครับ ขายของที่ระลึกส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวก็จะมาซื้อของที่ระลึกมีเสื้อผ้า นะมีเอ่อ ของจุกจิกอะครับเป็นของที่ระลึกอะครับ มีร้านกาแฟ นะรอบๆนะครับตรงบริเวณทางเข้าออกมาก็เจอครับ นะพออยู่ทางเข้าทางออกก็คือจุดเดียวกัน แต่ที่เป็นไฮไลท์นะครับเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยก็คือ เนี่ยครับ ตุ๊กๆบ้านเราครับ ที่อยุธยาตุ๊กๆเขาแต่งสวยนะครับแต่ละคัน จอดเรียงรอรับผู้โดยสารนะครับก็มีผู้โดยสาร เรียกรถตุ๊กๆไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะชาว นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะที่เข้ามา เที่ยวที่บ้านเราแล้วก็จะต้องสัมผัส กับการนั่งรถตุ๊กๆชมเมือง นะถ้า มาแล้วไม่ได้นั่งรถตุ๊กๆชมเมืองก็ก็แสดงว่า ยังมาไม่ถึงเมืองไทย นะ โดยเฉพาะที่ ถ้ามาที่วัดมหาธาตุนะครับก็ต้องไป ไหว้หรือถ่ายรูปที่ เศียรพระพุทธรูปในต้นโพ นะครับ ถึงจะเรียกว่ามาถึงวัดมหาธาตุนะครับ ตรงนี้ถ่ายด้านนอกครับริมถนน ก็คลิปนี้คงจบด้วย ด้วยเท่านี้ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ